ค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้าของวันที่ ยี่สิบ มกราคม บริษัทจ้างบริษัทโซน่าจำกัด ซ่อมคอมพิวเตอร์เป็นเงิน สองพัน บาท ได้รับใบส่ง ใบแจ้งหนี้ เลขที่ สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง รายการค้านี้มีการเพิ่มฐานข้อมูลใหม่ดังนี้ หนึ่ง เพิ่มสินค้ารหัส จี หก ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ ชนิดสินค้า แปด เท่ากับค่าใช้จ่ายอื่นๆ และใช้หน่วยนับ ศูนย์สอง ชื่อครั้ง สอง เพิ่มกลุ่มสินค้ารหัส ศูนย์สอง ค่าบริการ จับคู่หน้าบัญชีซื้อสดกับบัญชีค่าจ้างและค่าบริการ และจับคู่หน้าบัญชีซื้อเชื่อกับบัญชีค่าจ้างและค่าบริการค่ะ มาที่โปรแกรมนะคะ เข้าไปที่ระบบบริหารสินค้าคงคลังค่ะ แล้วกด Workflow นะคะ เสร็จแล้วไปที่ Setup Butterfly ค่ะ Butterfly เสร็จเพิ่มและแก้ไขรายชื่อสินค้าและวัตถุดิบค่ะ จากนั้นกด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ รหัสสินค้าค่ะ จากโจทย์บอก จี หก ค่ะ จี หก ชื่อ ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ชนิดสินค้าค่ะ ใส่ แปด นะคะ แล้วก็รหัสกลุ่มสินค้าค่ะ ใส่ ศูนย์สอง ค่ะ แล้วกด Enter นะคะ ค่าบริการก็จะเด้งขึ้นมาค่ะ ไปหน้าที่สองนะคะ ใส่หน่วยนับ เป็นครั้งนะคะ กด ศูนย์สอง ค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นครั้งนะคะ จากนั้นก็กดบันทึกเลยค่ะ เอฟ สิบ บันทึกนะคะ กด yes ค่ะ กดออกเลยนะคะ กดออกค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ไปที่ Setup Butterfly เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นไปที่กลุ่มสินค้านะคะ แล้วก็ไปแก้ไขค่าบริการค่ะ กดแก้ไขค่ะ ค่ะ บัญชีซื้อสดนะคะ ให้จับเป็นค่าจ้างและค่าบริการค่ะ เราใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ ค่าจ้างและค่าบริการนะคะ ห้า เราจะใส่ตัวเลข ห้าหนึ่งสอง เนี่ยค่ะ ค่าจ้างและบริการค่ะ กดเลือกนะคะ ส่วนบัญชีซื้อเชื่อนะคะ ให้จับคู่กับค่าจ้างและบริการเหมือนกันค่ะ ก็ใช้รหัสเดิมเลยค่ะ ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ แล้วกด Enter ค่ะ จากนั้นกด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ แล้วก็ออกเลยค่ะ เราจะไปที่ ระบบ ซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ กด Workflow นะคะ แล้วก็ไปที่ Invoice บริการค่ะ เข้าไปที่ สองจุดสอง ค่ะ ซื้อ ซื้อเชื่อค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ เลขที่ระบบจะทำการรันกด Enter ไปเลยค่ะ จากนั้น เราจะมา เลขที่อ้างอิงนะคะ ในบอกว่า ในในโจทย์บอกว่า สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ วันที่นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบ ศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ ส่วนรหัสผู้ขายนะคะ ใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ จะเป็นบริษัท Sona เอส สอง นะคะ เลือกบริษัท แล้วก็กดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ กด yes ค่ะ ค่ะ จากนั้น เราก็จะมาตรงรายการรหัสสินค้านะคะ ใส่จุดแล้ว Enter เลยค่ะ เราจะเลือก จี หก ค่ะ ค่าซ่อม ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วกดเลือกจำนวน หนึ่ง ครั้งค่ะ กดโอเคค่ะ ราคา สองพัน นะคะ กดโอเคค่ะ ค่ะ เราจะได้ยอดสุทธิ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ค่ะ โปรแกรมจะลงบัญชีอัตโนมัติให้ก็คือ ค่าจ้าง เดบิต ค่าจ้าง และค่าบริการ สองพัน เดบิต ภาษีซื้อ ยังไม่กำ ยังไม่ถึงกำหนด หนึ่งร้อยสี่สิบ เครดิต เจ้าหนี้การค้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ จากนั้นกด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ เราจะไม่พิมพ์ค่ะ กด No ค่ะ แล้วกดออกได้เลยค่ะ Yes ค่ะ